ลูกจ้างพนักงานบริษัทยานพันมหาชนโล่งอกกระทรวงแรงงานยื่นมือเข้าช่วยเหลือเยียวยาก่อนที่จะติดตามฟ้องร้องด้านคดีความต่อไปครับนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าน่าแปลกที่จู่ๆบริษัทยานพันมหาชนซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายใหญ่เช่นท่อไอเสียสั่งปิดโรงงานเลิกจ้างตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ปกติแล้วนะครับบริษัทถ้าจะเจ๊งหรือจะปิดกิจการส่วนใหญ่จะไม่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนเพราะบริษัทไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงานก็ต้องไม่จ่ายประกันสังคมก่อนแต่บริษัทยานพันมหาชนไม่เคยติดค้างเงินประกันสังคมเลยครับ
คือที่ถามว่าถ้าบริษัทนี้เขาเป็นหนี้เยอะ ใช่ไหม จะทำยังไงเขาก็เฉลี่ยทรัพย์ นะครับ ถ้าเขาเป็นหนี้สามรายเขาก็เฉลี่ย นะครับไม่ใช่ให้เจ้านี้คนเดียว นะครับก็เฉลี่ย ทุกคนต้องได้ตามสัดส่วน
ลูกจ้างจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า คนรวมทั้งครอบครัวเดือดร้อนอยู่ๆตกงานเจ้าของโรงงานหนีหายกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จ่ายเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างให้แก่ลูกจ้างเป็นจำนวนเงิน หกล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าร้อยหกสิบ บาทและสำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานและกรณีอื่นๆให้แก่ลูกจ้างจำนวนเงิน สามสิบสองล้านห้าหมื่นหกพันสิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับรวมทั้งสองกรณีเป็นเงินทั้งสิ้น สามสิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับลูกจ้างจะได้รับเงินประมาณคนละ เจ็ดหมื่น บาทเป็นเงินสะสมจากกระทรวงแรงงานทั้งหมดยังไม่ได้ติดตามหนี้ที่บริษัทค้างจ่ายเลยนะครับ
มาในนามนะที่เป็นตัวแทนนะครับ อดีตพนักงานยานภัณฑ์ที่ถูกเลิกจ้างนะครับ อาจจะมาขอขอบขอบพระคุณนะครับ ท่าน พิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่าน อารีกายนานะครับ ที่ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่วันนั้นที่ท่านมารับเรื่องด้วยกัน
พ่วงถามแรงตอบแรงแล้วกระทรวงแรงงานมีงานอื่นๆให้ทำบ้างหรือเปล่าครับ
ของไอ้ไอ้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานฝึกอาชีพอะฝึกอาชีพให้ ถ้าใครอยากได้อาชีพอะไร ก็มานะครับยิ่งเราทำช่างอยู่แล้วเนี่ยเรามาฝึกทำช่างมีช่างเยอะช่างเชื่อมช่างออกช่างอะไร มีมีมีเยอะตรงนี้เราก็รองรับอยู่แล้ว แล้วก็ใครจะไปทำงานต่างประเทศมีความชำนาญตรงไหนท่านรัฐมนตรีก็ไปหางานให้อยู่แล้วที่ต่างประเทศตำแหน่งงาน
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน